สวัสดีค่ะ เสร็จจากหน้าที่แม่บ้านแล้ววันนี้ มาสายนิดนึงนะคะ แล้วก็มากินข้าวเช้ากันเนาะ หน้าที่แม่บ้าน <laughs> เช้ามาตื่นมาก็ต้องเตรียมตัวอาบน้ำให้ลูกไปโรงเรียน แล้วก็กว่าจะเสร็จก็ประมาณแปดโมงเก้าโมง วันนี้นึกอยากกินส้มตำอีกแล้ว ก็ไปตลาดนะคะ ไปเจอตีนไก่ เออ ไม่ใช่ไม่ใช่ เล็บมือนาง ก็เลยเอามาตำนะคะ ก็เลยมั่วๆ มีทั้งขนมจีน ตีนไก่ มะเขือเทศ ไม่มีอะไรมากค่ะ มาค่ะ กินกันเลยนะ ใส่กระเทียมโทนด้วยนะคะ ลองชิมก่อน ชิมน้ำก่อน
เรียบร้อยแล้วค่ะ
โอเคค่ะ
ผมขอใจแก้ขัดได้
หากการกินนะคะไม่สุภาพ หรือว่าเคี้ยวเสียงดังอะไร
ถือเป็นการขอบคุณที่ช่วยฉันไงคะ
ขออภัยด้วยนะคะ มากินกันเลยค่ะ มีขนมจีนนะคะวันนี้ มีอยู่ตรงนี้นิดนึง
ไม่เป็นไรค่ะ
แล้วก็มีอีก จะกินได้ไหมเนี่ย <laughs> เสียงดังก็ขออภัยด้วยนะคะ
ขอบคุณอีกครั้งนะคะที่ช่วยฉัน
อืม สดน้ำด้วยค่ะ บางคนบอกว่า ทำไมไม่ใช้มือ อยากใช้นะคะ อยากใช้มือ <laughs> แต่มันไม่ถนัดอ่ะ อืม อืม กระเทียมโทนอร่อยมากค่ะ กระเทียมโทนซื้อมาจากแมคโครนะคะ ขนมจีน ขออนุญาต อืม แล้วก็มีผัก อันเนี้ยไม่แน่ใจ <laughs> เรียกไม่เป็นเหมือนกันนะคะ ผักอะไรไม่รู้ใช่สลัดหรือเปล่า มันเป็นผักที่กินง่ายที่สุดนะคะ ไม่ขมไม่มีกลิ่น มากินข้าวเช้าด้วยกันนะคะ ทำไมถึงชื่อแม่มะลิ มีลูกสาวชื่อมะลินะคะ ก็เลยเอาเรียกง่ายๆก็คือ แม่มะลิดีกว่าเนาะ ชอบพี่ปอทฤษฎีมากค่ะ พอดีลูกสาวพี่ปอ ชื่อน้องมะลิ ตอนที่พี่ปอเสียขออนุญาตกล่าวถึงพี่ปอนะคะ ตอนพี่ตอนที่พี่ปอเสีย กำลังตั้งท้องน้องมะลินะคะ ก็เลย ชอบพี่ปอก็เลยเอาชื่อนี้แหละ อืม อืม เป็นคน แม่ตัวแม่เองนะคะ อายุสามสิบแปดปีนะคะ เป็นคนจังหวัดระยองโดยกำเนิดนะ ขอเล่าเรื่องส่วนตัวนิดนึงเนาะ จะได้ รู้จักกันนะคะ อายุสามสิบแปดปีเป็นคน จังหวัดระยองโดยกำเนิดนะคะ เกิดที่อำเภอบ้านค่ายนะคะ อืม ตอนนี้ อยู่ที่ อำเภอศรีราชานะคะ พอดีแฟน สามีนะคะ มาทำงานโรงงาน เราก็เลยได้มาซื้อบ้านที่ศรีราชา คอเป็นแม่บ้าน คอยรับคอยส่งลูกไปโรงเรียนนะคะ ไม่ได้รวยไม่ได้สบายนะคะทุกคน ก็ทำงานด้วย แต่เป็นขายของออนไลน์นะคะ ก็ขายเรื่อยๆเปื่อยๆ ขายของออนไลน์บ้าง ทำขนมขายบ้าง แต่พักนี้ไม่ค่อยได้ทำนะคะ เพราะว่าวัตถุดิบแพงทุกอย่าง ก็เลยชะงัก อืม ทีนี้ส่วนมากก็เลยจะมายึดออนไลน์เป็นหลักนะคะ อืม มีลูกชายอีกคนนึงนะคะ อายุสิบหกปีแล้วชื่อพี่ฟิล์ม ตอนนี้พี่ฟิล์มก็เรียนอยู่ปวชแล้วนะคะ ลูกชายคนโต กระเทียมโทนกรอบมากค่ะทุกคน กระเทียมโทน กับเล็บมือนาง มันเข้ากันนะคะ อืม ออนไลน์ช่วงนี้ก็ การแข่งขันสูง เราก็ต้องหา ทำหลายๆช่องทางใช่ไหมคะ ค่าใช้จ่ายเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ แต่รายได้ ค่าใช้จ่ายใช้จ่ายทุกวัน แต่รายได้ไม่ได้เข้าทุกวันนะคะ เราก็เลยต้องหา ช่องทาง อะไรที่ จะพาเงินเข้ามาเราก็ต้องพยายามทำนะคะ ถึงอยู่บ้านเราก็ไม่ได้อยู่บ้านเฉยๆนะ คำว่าแม่บ้านก็ไม่ได้สบายนะทุกคน <laughs> อันนี้ไม่ได้ระบายนะ เล่าสู่กันฟัง มะเขือเทศค่ะ ยังทำคลิปไม่ค่อยเก่งนะคะ ผิดพลาดตรงไหน ก็ขอขออภัยด้วยนะคะ ก็ดูจาก พวกน้องๆ ก็เรียนรู้เองอะค่ะ เรียนรู้เองแล้วก็ดูจาก พวกน้องๆที่เขาทำคลิปกันบ้างอะไรแบบนี้ เราก็เลยลองมาทำดู เพราะว่า ปกติเราก็กินข้าวของเราทุกวันอยู่แล้วใช่ไหม เหมือนเราก็ใช้ของเราทุกเดือนอยู่แล้ว เราก็ใช้เวลาว่างให้เป็นประโยชน์อีกหน่อยนึง ก็คือการมาทำคลิป อืม ไม่หมดอีกแน่ๆ ไม่หมดแต่หยิบขนมจีนมาใส่อีก มันมีแต่น้ำแล้วรสชาติมันจัดแล้วอะค่ะ อืม อืม หากระดาษทิชชู่ไม่เจอ ปกติก็ชอบกินของพวกนี้อยู่แล้วนะ เดี๋ยววันหลังจะมาเล่าให้ฟังว่า เราแม่ตัวแม่เองเนี่ยนะคะ ขออนุญาตเรียกแทนตัวเองว่าแม่นะ เดี๋ยววันหลังจะมาเล่าให้ฟังว่า มีโอกาสได้ทำอาหารขายในแอป GrabFood กับ ไลน์ แมน ด้วยนะคะ ไว้คลิปหน้าจะมาเล่าให้ฟังนะคะ อืม อืม เฮ้ย ไม่ไหวแล้วนะ เดี๋ยวเสร็จจากคลิปนี้ก็จะต้องไปนั่งไลฟ์สดขายของใน TikTok อีกนะคะ ขออนุญาตรีบกิน พูดมากเยอะแล้ว อืม
ไม่รู้นะคะจูไม่รู้เรื่อง
โอ้ยเผ็ด
ฉันรู้นะ เรียนคณะเดียวกัน กลับบ้านเวลาเดียวกัน
สำหรับวันนี้ ก็ขอตัวก่อนนะคะ เดี๋ยวต้องไปไลฟ์สดขายของต่อ ฝากกด Subscribe นะคะ <laughs> Subscribe แล้วก็กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้แม่ด้วยนะ มีอะไรก็คอมเมนต์มาคุยกันได้นะคะ วันนี้ก็ ลาแล้วค่ะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ